งานแบบนี้ผมยังไม่เห็นตัวไหนที่ทำมานะ เป็นสีแบบโครเมียมลมเงาเงินอย่างเงี้ยนะ ตัวเปลี่ยนคลัตช์เนี่ย เสียงเปลี่ยนคลัตช์เนี่ยดังดีมากนะครับ ความหมายคือมันคลิกคลิกคลิกเลยนะ นี่คือ ANDELI Tool นะครับ Power Tool แบรนด์น้องใหม่ที่จะมาทำตลาดในเรื่องของเครื่องมือไร้สายต่างๆ แล้วก็เครื่องมือช่างมีสายเนาะ เดิมเขาทำเป็นพวกตู้เชื่อมอยู่นะครับ เขามาลงตลาดนี้แล้วยังไม่ได้มีวางขายในไทยนะครับมีเริ่มขายอย่างเป็นทางการประมาณเดือนกรกฎาคม68 นี้นะครับ เรามาดูกันก่อนเลยว่า ตัวนี้เป็นอะไรนะครับ ตัวกล่องเขาต้องบอกว่าเป็นงานพลาสติกที่ ดีมาก <laughs> ต้องบอกว่าดีมากนะครับ ตัวอักษรที่เขียนอยู่นี้เป็นปั๊มนะครับ เป็นสกรีนลงไปเลยนะครับ ไม่ใช่ติ๊กเกอร์นะ ตัวกล่องเขาเป็นกล่องแบบ stack ด้วยนะ stack ด้านข้างอย่างนี้นะครับ ก็ของใหม่มาก็วางข้างบนแล้วก็ stack ข้างอย่างนี้นะ คืองานดีมาก งานดีมากเลยนะครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับ เปิดด้านนี้นี่ ตัวเนี้ยที่ผมได้มานะครับ มันก็จะเป็นสว่าน 16 โวลต์นะครับ ก็จะมี แบต2ก้อนให้นะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จ แล้วก็มีตัวเครื่อง แบตที่ให้มา เป็นแบตแบบ ไม่ได้บอกว่ากี่แอมป์นะครับ ก็ประมาณนี้ ทรงแบบนี้คล้ายๆที่เราคุ้นเคยไหม มีบางตัวคุ้นเคยอยู่นะ <laughs> ตัวแบตเองเนี่ยเขาก็จะ สกรีน ANDELI นะครับ ว่าเขาให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพการ ควบคุมมาตรฐานนะครับ ตัวที่เป็นสีฟ้าๆออกน้ำเงินเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นยางนะครับ สไตล์นี้กำลังมานะ ตัวฐานเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับเขาทำมาแบบล็อกเข้าล็อกเลยนะ คือทำมาดีมากเลยแหละ แล้วก็เขาก็จะมีตัวใบรับประกันให้ด้วยนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าพอขายจริงเนี่ย คู่มือแล้วก็ใบรับประกันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ก็ถือว่าเป็นพรีวิวไปก่อนแล้วกันนะครับ ในคู่มือมีคู่มือภาษาไทยด้วยนะนี่ ไม่ธรรมดานะครับ คือมีคู่มือมีภาษาไทยพร้อมเป็นคู่มือแบบมาตรฐานเลยนะครับ ตัวเครื่องที่บอกไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น 65 นิวตันเมตรนะครับ มีแบตให้ 2 ก้อน มอเตอร์เป็น brushless นะครับจะเป็นตัวห้อยมาแบบนี้นะ มาดูกันที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องตัวพลาสติกสีฟ้านี่เป็นพลาสติกเนื้อดีเลยนะครับ นี่ดีมากๆเลยนะครับ ตัวกริปยางนี่ กำลังดีนะครับ ไม่ได้หนานะ แล้วก็ไม่ได้บางเกินไป ไม่ได้แข็งอะไรนะครับ กระชับกำลังดีนะครับ ตัว เปิด เกียร์1เกียร์ low เกียร์ high นะครับ ก็แข็งนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาในการปรับเลื่อนนะครับ แต่อย่างใด ตัวดำๆตรงนี้ก็จะเป็นยางเหมือนกันนะครับ ก็จะวางได้แบบนี้เลย สิ่งที่น่าสนใจสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตรงนี้ครับ คือตรงนี้แหละ งานแบบนี้ผมยังไม่เห็นตัวไหนที่ทำมานะ เป็นสีแบบโครเมียมลมเงาเงินอย่างเงี้ยนะ ตัวเปลี่ยนคลัตช์เนี่ย เสียงเปลี่ยนคลัตช์เนี่ยดังดีมากนะครับ ความหมายคือมันคลิกคลิกคลิกเลยนะ อย่างนี้เลยนะ แล้วก็คลัตช์เบอร์1ของเขาเนี่ย ผมถือว่าเบามากนะครับ ถือว่าทำงานได้ดีเลยนะ งานของหัวสว่านเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นหัวเหล็กนะ มีระบบ click lock auto lock หรือเปล่านะหมุนดูนะครับ เนี่ย คลิกอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นี่ โอ้ ใช้ได้เลยนะครับ นี่คือ สว่าน 16 โวลต์นะครับ ที่เขากำลังจะมาทำตลาดในประเทศไทยประมาณเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ลองดูว่าราคาจะเปิดประมาณเท่าไหร่ เบื้องต้นทราบว่าอยู่ประมาณ 2 ใบเถาเนาะ